กลุ่ม premiumization เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ผู้บริโภคที่เป็น Mass หรือจำนวนเยอะราคาเนี่ยถ้ามองอยู่บน shelf มันอาจจะสูงที่สุดใน ใน category เดียวกัน แต่ทำไมถึงมีคนซื้อแล้วก็ทำไมเราถึงยังไปตอบโจทย์บางอย่างที่ผู้บริโภคกำลังมองหาอยู่ แล้วเราจะ match ผู้บริโภคนั้นกับสินค้าเรายังไง อันนี้เป็นสิ่งที่เราอ่ะในฐานะนักการตลาดนะต้องคิดแล้วก็เออทำให้มัน ตรงกันเนาะแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามองว่าเออสินค้าขายได้เยอะขนาดไหน จริงๆก็ต้องมองว่าเออกลุ่ม premiumization เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ผู้บริโภคที่เป็น Mass หรือจำนวนเยอะ เท่ากับเกลือบริโภคอะไรทั่วไป แต่เรามองว่าเราจับกลุ่มเฉพาะกลุ่มเนาะอาจจะเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มระดับ A ที่เขามีกำลังจ่ายอย่างเงี้ยแล้วเขายินดีที่จะจ่ายราคานี้ เพราะฉะนั้นการตลาดไม่จำเป็นว่าเราจะประสบความสำเร็จจากการทำตลาดกลุ่ม Mass อย่างเดียว เราสามารถเลือกเฉพาะกลุ่มจริงๆ แล้วก็มาทำการตลาดได้